ค่ะขออนุญาตสดุดีคุณไม้หนึ่งกอกุนทีน้องของเรานะคะ ด้วยบทกลอนบทสุดท้ายค่ะ วันนี้ มีคนส่งบทกลอนมานะคะอยู่ในเว็บไซต์มากมายแล้วพี่ดาก็คัดลอกมาค่ะวันนี้ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะเป็นช่วงสุดท้ายของพี่ดาค่ะ เขาบันทึกไว้ว่าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเป็นวันลอบฆ่าคุณไม้หนึ่งกอกุนทีนะคะ เขาจึงบอกว่า ไม้หนึ่งใช่มีเพียงหนึ่งนะคะ ไม้หนึ่งสิ้น มีไม้สองประลองสู้ ไม้สามอยู่ไม้สี่ห้าจะมาเสริม ไม้พันหมื่นแสนล้านจะมาเติม ไม้มากเพิ่มแก่นแท้ประชาชน อาลัยแด่กวีผู้เคียงข้างแนวทางประชาธิปไตยคุณวมหาชนวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขียนเมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะขอให้วิญญาณของน้องไปสู่สุคติไปสู่สัมปรายภพนะคะ พี่ๆทุกคนจะต่อสู้ แล้วก็จะ ไปสู่ชัยชนะเพื่อประชาชนตามปณิธานของน้องค่ะขอบคุณค่ะ